เอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาสำคัญของชาติ เขาเริ่ม เห็นคุณค่าของพระสงฆ์ ว่าพระสงฆ์ไม่มีเมียไม่มีปืนไม่ทำสงครามนี่คือสันติภาพ เขาเห็นโลกมันฆ่ากัน ยิงประเทศนั้นประเทศนี้ฆ่ากันตาย แต่ปรากฏว่า พระสงฆ์ ประพฤติพรหมจรรย์ ถือบาตร อุ้มบาตรขอข้าวกิน อาตมาอุ้มบาตรไปเขามาขอดูนะตอนแรกเขานึกว่าอาตมาเล่นกล เขามาตีบาตรมาตุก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  อาตมาก็เปิดให้ดู พอเห็นข้าว เห็นขนมเขาก็เอาเงินใส่ให้เขาเอาขนมใส่เต็มบาตรทุกวันแสดงว่าอาตมาไปยุโรปมีบาตรแต่พระเต็มบาตร โยมไม่มีบาตรก็เลยไม่เต็มบาตรไง <laughs> เดินหัดนะ บาตรคืออะไร บาตรคือความรัก ถ้าไม่รักพระจะเปิดบ้านไหม จะเปิดบ้านเอาข้าวใส่บาตรไหม บ้านไหนไม่รักพระ จะไม่ห่วงพระเลยตื่นสายหลับดึกตื่นสายดูหนัง ฟังเพลงพระไปบิณฑบาตตอนเช้าปิดประตูเงียบ พอบ้านไหนที่เขารักพระนั่นนะเขาถึงจะเปิดประตู และเอาข้าวมาใส่บาตรให้พระ โยมเอาความรักใส่ให้พระพระก็กินความรักกับโยมพระก็ทำงานให้โยมก็ด้วยความรักบาตรคือความรัก ถ้าพระไม่มีบาตรพระตายจริงไหม เพราะนั้นโยมต้องรักพระพระจึงจะไม่ตายไง เพราะนั้นบิณฑบาตเขาถามหมด เขาถามละเอียด ทำไมท่านใส่ทรงผมอย่างนี้ เออ ว่ากูขี้เกียจซื้อหวีเนี่ยว่าเงี้ย ทำไมท่านนุ่งผ้าสีนี้ สีใบไม้แห้งพร้อมที่จะร่วงพร้อมที่จะตาย ทำไมท่านเจอกันแล้วยกมือไหว้เนี่ย มันถามเรื่องเข้าเรื่องนะ มันมากันเป็นเป็นพัน มันถามว่าทำไมท่านเจอกันแล้วยกมือไหว้อ้าวเราบอกว่า ถ้าฉันจับ shake hand คุณนะทั้งพันคนเนี่ยแขนฉันบวมนะจะบอกให้ แต่ถ้าฉันยกมือสวัสดีครับ ฉันได้หมดเลยตั้งพันคนสวัสดีครับเจริญพรครับโยมเนี่ยเขาก็ยกมือไหว้เขาตบมือใหญ่เลยโอ้ว่า short story very strong เรื่องสั้นแต่มันแรง <laughs> พวกเนี้ยเห็นไหมแค่ยกมือไหว้มันยังสงสัยนะคนไทยไม่สงสัยอ่ะ ใส่ผ้าตักบาตรมันสงสัยหมด มันถามว่า พระในพระพุทธศาสนาเขาตั้งพระผู้ใหญ่กันยังไง พระผู้ใหญ่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งนะ พระพุทธเจ้าว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา หลังจากเราปรินิพพานแล้ว คนที่เข้าถึงธรรมนั้นถึงจะอยู่กับพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ตั้งใครเป็นใหญ่เลยตั้งพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยเป็นยังไงเบื่อหน่าย คลายกำหนัด กำจัดทุกข์ไม่คลุกกิเลสพิเศษมักน้อยจิตพลอยสันโดษโปรดความสงัดชัดเจนขยันสำคัญเลี้ยงง่าย เห็นไหม นี่ เพราะนั้นพระเจอกัน เขาจะถามพรรษาหลวงพ่อพรรษาเท่าไหร่ พระพรรษาอ่อนเขาจะกราบ อย่างอาตมากับหลวงพ่อสนองเนี่ยเจอกันจะถามพรรษา อาตมาจะกราบเพราะหลวงพ่อสนองบวชก่อนอาตมา แต่อายุเท่ากันจะกราบเลย ใครก็ตามถ้าอายุพรรษามากกว่าเราจะกราบคือพี่เรา เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ ปรารภวันวิสาขบูชาไม่จบแล้วเตรียมมาตั้งเยอะ ไม่จบแล้วหมดเวลาแล้ว อ้าววิสาขบูชาแปลว่าอะไร วิ วิเศษแจ้งต่าง วิแปลว่าวิเศษแปลว่าแจ้งแจ่มแจ้งว่าต่าง สาขา สาขาคือกิ่งก้าน บูชา วิสาขบูชา บูชาคนที่แตกกิ่งก้านออกมาอย่างวิเศษพระพุทธเจ้าแตกไหมแตกมาจากวัง มานอน ดิน แตกจากลูกแตกจากเมียแตกจากกิเลสตัณหา มาจากวังซึ่งร่ำรวยว่ามาขอข้าวบิณฑบาตเขากินแตกไหมแปลกไหม เพราะนั้น ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าประสูติวันเพ็ญเดือนหก ตรัสรู้วันเพ็ญเดือนหก วิปัสสะปณิพพานวันเพ็ญเดือนหกหกคืออะไรโยม ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะหกเวลาเกิดเกิดที่ไหนเกิดที่ตาเห็นรูป หูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจคิดเกิดตรงนี้ เวลารู้รู้ตรงไหน ตาเห็นรูปรู้หูฟังเสียงรู้จมูกดมกลิ่นรู้ กายสัมผัสรู้ลิ้นลิ้มรสรู้ใจคิดรู้ เวลากิเลสตายตายที่ไหนตายที่ตาหูตาย ตายที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจตกลงมันเป็นปริศนาธรรมใหญ่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันเพ็ญเดือนหกก็หมายถึงอายตนะหกนั่นเอง โยมจะเป็นอรหันต์อยู่ที่ไหน อายตนะหก โยมจะมีกิเลสอยู่ที่ไหนอายตนะหก โยมจะรู้ที่ไหนโยมที่รู้ที่อายตนะหกปัสสุตแปลว่าเกิด ตรัสรู้แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงนิพพานแปลว่าดับ กิเลส วันเพ็ญเดือนหก พระพุทธเจ้าแสดงทุกขกิยาหกปีเนี่ยเห็นไหม มันเป็นปริศนาธรรมใหญ่ชื่อของคนในพระพุทธศาสนาสิทธัตถะ มีสิทธิในผลประโยชน์ทุกเรื่อง พระนางพิมพาต้นแบบพระนางต้นแบบ ราหุลแปลว่าบ่วง จินจะมนวกาชอบคิดแต่เรื่องมืดมืด จินจะคิดมานะใจวิการยามค่ำคืนชอบคิดแต่เรื่องมืดมืดเทวทัตห้ามเป็นเทวดาองคุลิมานปล้นหัวแม่มือปตาจาราหนีตามผัว ยอดไหม ถ้าโยมศึกษาศาสนาอย่างนี้โยมจะได้ปัญญา ถ้าโยมศึกษาประวัติศาสตร์ศาสนาประวัติศาสนามันก็เลยมาแล้วจริงพระพุทธเจ้าเกิดจริงรู้จริงตายจริงเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่ปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าสอนเราว่า คุณจะรู้ธรรมะหรือจะฆ่าธรรมะจะเกิดกิเลสหรือจะกิเลสตายมันก็เกิดที่อายตนะหก สวรรค์หกชั้น จตุมหาราชคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ถ้าเมื่อดินน้ำไฟลมผสมกันอยู่ได้ วิญญาณมันก็อยู่ในนี้ได้ ถ้าดินน้ำไฟลมมันแตกวิญญาณมันก็หนีไปเลย นะแต่แสดงว่าวิญญาณมันอาศัยอะไร อาศัยจตุมหาราชคือธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมดาวดึงส์สามสิบสองตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับเพิ่งไปนี่อาการสามสิบสองมีจิตเป็นสามสิบสามเรียกว่าดาวดึงส์อาการสามสิบสองถ้าแขนไม่กุดขาไม่ด้วนหูไม่หนวกตาไม่บอด สมองไม่ว่านี่ก็เป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ยามาแปลว่าจมูก คนที่จะจะสวรรค์ชั้นยามาเนี่ยชอบดมของหอม อันนี้สวรรค์ชั้นยามาชั้นจมูกชั่วคู่ชั่วยามตุสีตาแปลว่าหูคนไหนชอบร้องรำทำเพลงคนนั้นจะได้เกิดสวรรค์ชั้นดุสิต เห็นไหมนิมาลดีคือใจชอบคิด ปรินิมิตเสมานสมองไม่ต้องคิดเขาคิดให้หมดแล้ว อันนี้อาตมา ใช้ภาษา ในศาสนา เรียกว่ามูลกระจายคุยกับญาติโยม เพราะฉะนั้นอาตมาเองพูดมาเนาะตั้งใจเตรียมมาตั้งเยอะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยดูดิ ไม่จบแล้วเอาไว้งวดต่อไปก็แล้วกันหลวงพ่อ โยมจะเมื่อยแล้วพอแล้วยัง อ้าวประนมมือขึ้น ว่าตามนะ คนไปนิพพาน เบิกบานหัวใจ คนเป็นอันธพาล ฟุ้งซ่านหัวใจ อุ้มพระอรหันต์เข้าบ้าน นิพพานสถานกรุง บ้าน คือตัวเรา มีบ้าน คือตัวเรา จิต อยู่ข้างใน จิต จะสงบ สะอาด ฉลาด อยู่ที่ศีลสมาธิปัญญา ศีล หนักแน่น รักษากายกับวาจา สมาธิ สงบ รักษาจิตใจ ปัญญา ฉลาด รักษา มันสมอง ศีล สมาธิ ปัญญา ศีล หนักแน่น สมาธิ สงบ ปัญญา ฉลาด ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาฉลอง ที่วัดสังฆทาน ต้องการสามสิ่งนี้เป็นโอวาทปฏิโมกข์ สัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธศาสนัง นี่คือคำสอน ของพระพุทธเจ้า หนักแน่น สงบ ฉลาด คือศีล สมาธิ ปัญญา นี่ไม่ใช่ว่ามารับศีลห้า ไปแล้วรักษาศีลแล้วไม่ใช่ ถ้าโยมยังไม่หนักแน่นยังไม่รักษาศีล มาหลับตาอยู่ในวัดสังฆทานตั้งหลายปีแล้วถ้าโยมยัง ฟุ้งซ่าน ยังขี้โมโหอยู่แสดงสมาธิไม่เกิด เพราะฉะนั้นสมถะสงบวิปัสสนาฉลาด สมถะเป็นสมาธิวิปัสสนาเป็นปัญญา สมถะข่มกิเลส สมาธิ วิปัสสนาฆ่ากิเลสสมถะไปเกิดพรหมโลกวิปัสสนาไปนิพพาน โยมจำได้เลยมันวัดสังฆทานจำสมถะกับวิปัสสนา สมถะแปลว่าอะไร สงบ วิปัสสนาแปลว่าอะไร ฉลาด สมถะเอาไว้ทำไมข่มกิเลส วิปัสสนาเอาไว้อะไรฆ่ากิเลส สมถะไปเกิดที่ไหนพรหมโลกวิปัสสนาไปนิพพาน ถ้าโยมจะรู้จักนิพพานเนี่ยพระนิพพานนั้นหวานที่สุด เป็นมนุษย์ต้องรู้จุดนิพพาน ไม่รักไม่เกลียดแต่สงสารเมตตาตลอดกาลนิพพานสงบเย็น มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส พบใครยิ้มให้ได้เห็นนิพพานคือคนใจเย็นเว้นจากความชั่วไม่มั่วอบายข้าจะยิ้มแย้มแจ่มใสข้าจะให้อภัยแก่ทุกผู้ข้าจะทำดีแม้ศัตรูข้าจะอยู่ด้วยเมตตากรุณาข้าจะรักทุกคนข้าจะไม่ดิ้นรนด้วยตัณหาข้าจะทำพูดคิดด้วยเมตตาข้าจะสร้างปัญญา